ได้คนจนนี้ยังคอยเจ้ามีหมกินขาน้าวเงินเหมือนแสนกระโบเรียกแฟนน้องได้ดอกนะเาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิรสุกุสุกคนเด้อเนาะเมื่อนี้กับพบกับบ่าวบันแชนแนลอีกคือเก้าพี่น้องมื่อนี้บ่าวบานันกะ สิมากินข้าวเที่ยงพี่นอ้องเมื่อมื่อนี้ได้เมนูมุกปลาคอพี่น้องมาๆพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันบ้างเนาะใส่เลยกินกับมุกปลาคอสดออเด้อพี่น้องเด้อพีเนาะเอา,เอา,เอาใส่เลยเดีบบ๋บานทำกับมุกปลาคอมาเลย กินเกาเทียงคือเกา๋ามันในกระด้พี่น้องเลยจัดกบเมน,นูมุกประโคมมันนี่เนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วยิขงขขาวกันกันยิงตัวเดียง อาม้อยไี่งเอ้ยจนไม่ได้นุ่งเสื้อ